สวัสดีครับผมไตตะลอนครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอหนองเสือนะครับไปทำเอกสารแล้วก็เดี๋ยวแวะไปดูบ้านสวนกันนิดนึงครับไม่ได้บอกใครไว้นะครับ ดูฝุ่นดิครับนั่นนะ เรากำลังจะไปเผชิญฝุ่นกันนะ <laughs> ไปไปไป พี่กล้วยเก้อพี่กล้วยเก้อ โมลี่ โมลี่ ถอดแล้ว โมลี่โมลี่ ทำอะไรอ่ะ ถึงแล้วครับบ้านสวน โมลี่โมลี่ ตาตัดมะพร้าวอยู่เหรอ กังเตี้ยเตี้ย เดี๋ยวผมไปหาป้าป้าก่อนครับ หาป้าป้ากัน ผมจำไม่ได้นะครับว่า ต้องไปทางไหนนะครับก็เลยมาทางนี้ฮะ ไม่รู้อยู่ร่องไหน ตัดเสร็จแล้วมั้งเนี่ย นี่บ่ายโมงแล้วน่าจะตัดเสร็จแล้ว นู่นเจอแล้วเจอแล้ว เราเจอแล้วนะครับเจ้าของสวน เดี๋ยวเราไปหาพะโล้กินกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมหาสาเหตุเจอแล้วครับเวลาอัดวิดีโอแล้ว มันดังคลอกแคกคลอกแคกคลอกแคกตัวนี้ มันอยู่ใน GoPro ครับแล้วเวลามันอยู่มันดังแบบ อ่ะได้ยินนะ เนี่ยมันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บพวกกะเพราผมเห็นอยู่เอาไว้ทำกะเพรากินนะฮะ แล้วก็มี ผักอื่นๆอีกเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ ห้องน้ำ บ้านหลังน้อย กระโดนชำนาญ โอเคครับเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกัน อันนี้ดอกไม้ย่าปลูกนะฮะ ใช่ไหม
สวยงามเนี่ยสวยไหมสวยไหม
ไหนกล้วยไม้พาไปดูหน่อย
นู่นนู่น ไม้สวย เนี่ยสวยไหม
สวยตรงนี้วิวสวยย่า
สวยอ่ะยกเชิญเลย
โอเคได้ละ
สวย
กล้วยไม้อะไรเนี่ย
พวกฟาร์มุยกับแวนด้าพวกนี้นะ
เหรอ
ไม่เกี่ยวกับพวกอะไรที่ไหน
เนี่ยมีมะม่วง มะนาวพริก ใบกะเพราหัวหอม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
อย่าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs>
เห็นไหม
เห็น เราเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ของเต็มรถเลย <laughs> เขาเรียกอะไรนะ one day trip ใช่ไหม one day trip โอเคโอ้โหเก็บมะพร้าวอยู่